ละครสั้นเรื่อง กีฬาสี EP 2 เรื่องแข่งปั่นจักรยานวิบาก จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ ผมครูพละของโรงเรียนมัธยมซากุระครับ สีของเรานะครับมีทั้งหมด 3 สีครับ คือสีม่วง สีฟ้า และสีเขียวครับ ขอเชิญสีม่วงเริ่มปั่นจักรยานวิบากได้เลยครับ ค่ะ ทางแรกนะคะทุกคนก็จะมีเป็นเหมือนหนามแล้วก็มีประตูด้วยนะคะ มีแบบหลากสีค่ะ แล้วก็มีบันไดแล้วก็มีลูกบอลนะคะ ก็คือให้เราปั่นอ้อมไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นทางขรุขระ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนรูๆอะไรก็ไม่รู้นะคะ เราสร้างเองค่ะ ก็ให้เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาตรงนี้นะคะ ว้าว ตรงนี้มีเขียนว่าคุณชนะ ก็คือเราสิ้นสุดตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ขอให้สีฟ้าทำการแข่งจักรยานวิบากได้เลยครับ ว้าว จะมีประตูใส่ลุงตรงนี้เป็นสีน้ำเงิน สีดำ แล้วก็สีชมพูด้วยเหรอ ตรงนี้เป็นเหมือนบันไดสีม่วง สีดำ สีม่วง สีดำ แล้วก็มีเป็นลูกบอลให้เราซิกแซกซิกแซก แล้วก็มีเป็นสีเขียวๆตรงนี้ด้วยนะ ให้เราเป็นแบบครึ่งวงกลม แล้วก็แบบนี้มันที่มีรูให้เราไปแบบนี้ เราก็ขับปั่นปั่นปั่นไปแบบตรงนี้นะ มันก็จะรู้สึกเหมือนจะห้ามให้เรา ก็คือห้ามเราปั่นตรงอ่ะ เขาก็เลยตั้งซิกแซกซิกแซก ต่อไปครับ สีเขียวเริ่มแข่งขันได้ครับ ว้าว ตรงนี้มีแต่สีม่วงทั้งนั้นเลยนะ ทำไมไปไม่ได้ อ๋อ ทางไปตรงนั้นนี่เอง มีสีดำด้วยเหรอ โอเค สีดำ ตรงนี้มีสีชมพู แล้วก็มีบันไดที่เป็นเรียบๆ แล้วก็มันเป็นแบบที่มันเป็นราบกับพื้น แล้วก็ค่อนข้างขรุขระอยู่นะ มีลูกบอลสีม่วง สีแดง สีฟ้า แล้วก็ครึ่งวงกลมยาวๆสีเขียวให้เราซิกแซกซิกแซก โอ้โห มันเด้งแบบเหมือนจะยกล้อได้เลย โอเค เราซิกแซกซิกแซกไป แบบนี้ แล้วก็จะไปสีแดงต่อแล้วนะครับ ทุกคนแบบนี้ครับ ผมน่ารักไหมครับ ผมอยู่สีเขียวครับ ทุกคนครับจริงๆมีเชียร์ลีดเดอร์นะคะ แต่ว่าคือเขาไปเชียร์อยู่ฝั่งนู้นตอนแรกเราแข่งคือเรามีอัศจรรย์นั่นแหละ แต่ตอนแรกเราตั้งอัศจรรย์ไว้ตรงลู่วิ่ง ก็เลยนั่นนะคะตรงนั้นตั้งอัศจรรย์ แล้วคือมาจัด คือตอนนี้เราต้องการจัดแข่งจักรยานวิบาก เราก็เลยมาตั้งตรงที่ลานที่เขาเอาไว้เป็นชุมนุมขี่ม้าตอนเย็นๆนะครับ นะคะ ก็คือเราต้องมาตรงนี้นะคะ งั้นเรารีบไปบอกดีกว่าว่าผลคะแนนของทุกคนทำเวลาได้เท่าไหร่กันบ้าง สีไหนที่ทำเวลาได้น้อยที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะอันดับที่1นะครับทุกคน ครูพละคนนี้หล่อไหมครับ คงจะหล่อนะครับ ผมว่าครับตามแบบคนหลงตัวเองครับ ผมก็จะไม่รีบเดินนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากรีบ เพราะว่าคนที่แข่งอาจจะยังไม่อยากรู้นะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการปั่นจักรยานวิบากในครั้งนี้นะครับ ก็ขอคือพอดีสีเขียวหาคุณไม่ได้ก็เลยเอา Little Boy มาใช้ แล้วก็ทำส่วนสูงได้แค่นี้นะครับ จะได้ดูเป็นได้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ครูขอบอกผลเลยนะครับ สีม่วง 5 นาทีครับ สีฟ้า 10 นาทีนะครับ สีเขียวทั้งหมด 15 นาทีครับ สีม่วงชนะนะครับ ขอเสียงตบมือหน่อยครับ เย้ สีม่วงชนะ ก็จบกันไปแล้วกับงานกีฬาสี EP 2 เรื่องแข่งจักรยานวิบาก ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง sarisa sakura เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ